สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอได้ไพ่มาใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นไพ่ Golden Wheel นะคะ จะเป็นศิลปะของทางรัสเซียนะ ซึ่งไพ่นี้จะมีลักษณะเด่นในเรื่องของการมีกงล้อนะคะ สีทองนะ หรือว่า Golden Wheel นี่แหละ ซึ่งกงล้อสีทองเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของ Pentacles หรือว่าไพ่เหรียญ ไพ่การเงิน แล้วก็ยังสื่อถึงเอ่อเรื่องของไพ่ที่เกี่ยวกับกงกรรมกงเกวียน ไม่ใช่กงกรรมกงเกวียนอย่างเดียว แต่หมายถึงความสัมพันธ์ของเราตั้งแต่อดีตชาติหรืออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งไพ่ส่วนไพ่สำรับเนี้ยแม่หมอคิดว่าเหมาะกับการเอามาทายในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอดีตของเราเนาะ ถ้าเราอยากจะรู้อะไรแบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไพ่กันเลยแล้วกันเนาะว่าไพ่สำรับนี้อยากบอกอะไรคุณบ้าง ไพ่ใบที่หนึ่งก็คือไพ่ The World นะคะ The World ก็คือถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เปิดหัวใจของคุณออกมาสู่สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งใหม่ๆที่คุณอยากเรียนรู้ ถือว่าคุณทำได้ แต่ว่าอยากจะให้คุณทำอยู่ภายใต้ของกฎเกณฑ์ที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ไม่ใช้กิเลสตัณหานำทางนะ แล้วคุณจะได้ Nine of Cups ก็คือประสบความสำเร็จแน่นอน สิ่งที่คุณต้องการนะคะ มันจะประสบความสำเร็จ และทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ส่วน The Fool ก็คือเรื่องที่เราไม่รู้ตัดสินใจไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เกิดขึ้นแน่นอนสำหรับปุถุชนแบบเราไม่ต้องกังวลนะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะคะก็คือ Six of Wands นะ นั่นหมายถึงขอให้คุณกล้า ขอให้คุณศรัทธาในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ